เย่อยู่ดีก็พอ วันนี้นะครับเรากลับมาอยู่กัน comeback ของสี่สาวแห่ง YG ก็เหลือผู้หญิงแค่ คนเดียวแล้วนี่เพราะที่เหลือมันเป็น iKON TREASURE แล้วก็ WINNER
Winner
ก็มีผู้หญิงก็คือ BLACKPINK comeback แล้วนะครับ ในชื่อเพลงว่า Pink Venom นะครับผม
ใช่เป็น comeback แบบ เป็นเหมือนปล่อยมาตอนนึงก่อนแล้วเดี๋ยวตัวเต็มจะมาอีกทีทีหลัง
มีเหรอ
มีคือ เหมือนครับอันนี้คือ
เอานี่ผมรู้ว่าอันนี้เขา comeback ไปเลย
full album ใช่ไหมเหมือนเขามี
อ่าฮะ
title track สองอัน ถ้าเราเข้าใจไม่ผิดนะแก้เราด้วย
อ่า
เขาปล่อยตัวนี้มาก่อน
เหมือน How You Like That กับ Love Sick Girl อย่างนั้นนะนะ
เขาปล่อยตัวนี้มาก่อนเพราะเดี๋ยวเขาจะต้องไปขึ้น VMA
อ๋ออ๋ออ๋อไม่รู้
ใช่ไหมใช่ไหมถ้าเราเข้าใจไม่ผิดเหมือนเขาจะได้ขึ้น VMA ด้วยเขาเลยปล่อยตัวนี้มาก่อน
อืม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 
แล้ว อัลบั้มทั้งอัลบั้มจริงๆจะปล่อย ในเดือน7ฉันปล่อยเดือนกันยา
ก็คือเดือนหน้า
กลางเดือนกันยา
เหมือนวิวว่าเปลี่ยนจากแม่ค้ามาเป็นนักร้องก่อนแป๊บนึงอะ
อ่ะนึกอืมใช่
เราไปดูด้วยกันนะครับเพลงเต็มชื่อว่า
เออ
Pink Venom นะครับผม ไปฮะ อุ๊ย อะไรกูเจิ้งเหรอ
ไม่ เหมือนจะเคบ้านเรา
อุ๊ย อุ๊ย แดงมาเลยแม่ สวยมาก เฮ้ยเพลงมันดูมีความลาตินลาตินวะพี่
ไม่เขาใส่ คอร์ส
ฮะ
คอร์สไปได้
เอามา
เหมือนใส่เครื่องดนตรี traditional ลงไปเยอะเลย
พื้นเมืองเข้าไปอ่า
แต่สวยจัง
ใช่ อุ๊ มีความอินเตอร์เหมือนพวกแบบ Fifth Harmony อยู่เหมือนกันนะ
อ่ะตรงเนี้ยฮิปฮอป
อืม ใช่ อุ๊เปลี่ยนเหมือนเปลี่ยนเพลงเลยอ่ะเปลี่ยน beat
วัดเด็กฝรั่งเลย
ซีรี
รู้สึกแบบ
อืม
รู้สึกเป็น
Latin girl แบบ
เป็นแม่เป็นตัวแสบอะเป็นตัวแสบอะ
อ่า อืม โอ้ สวยมาก
เขาเหมาะกับอะไรอย่างนี้นะ
ใช่ อุ๊
อุ้ยน่ารักอ่ะเหมือนตุ๊กตาบาร์บี้เลยอ่ะ
ชุด เออ ชุดจีซูน่ารักมากเลยอ่ะ หวานสุดอ่ะ
ผมแกะด้วย
ใช่
ไม่ค่อยเห็นจะทำอย่างนี้นะ
อืม
ลุคนี้สวยมาก
ใช่ หมู อุ๊
เหมือนทำอยู่ไรได้เลยอ่ะ
เออแบ่งท่อนอย่างเงี้ย เหมือนทูมไรเดอร์อยู่เหมือนกันเนาะบางมุม
แต่ ฉากเขาแน่นอนมากเลยนะ production เขาเนี่ย
อืม อืม ใช่
สวยมาก
อ๋อ
นี่คือข้อดีของการทำทุกอย่างเป็น HD 4K โคตรสวยคือ่
<laughs> ใช
ฉากสวย costume
อืม แต่ว่า
ชอบเกือบทุกชุดยกเว้นชุดที
ชุดหน้าเหรอ
่ทุกคนเป็นสีขาวและลิซ่าเป็นสีน้ำตาลอะเรารู้สึกว่าชุดนั้นมันกลืนไปนิดนึงเออแต่ว่านอกนั้นสวยสวย
อ๋ออ๋ออ๋อมันเกินไปหน่อยใช่ไหม ผมมารู้สึกว่าฉากหลายฉากดู reminding กลับไปพวก How You Like That แบบ
เหมือนมีความ recreate
เออประมาณนั้นอยู่เหมือนกันอะไรเงี้ย
ใช่ก็อย่างเมื่อกี้อันสุดท้ายอะที่ข้างหลังแล้วมีระเบิดเบาๆก็คือเอ้า
อืม ใช่ตุ้ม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  อันแหละแต่ว่าเพลงอะเอาจริงๆอะอย่างที่บอกอะคือไม่คาดหวังอะไรที่มันดูเขาเรียกว่าอะไรนะดูแน่นดูเยอะเท่าไหร่อยู่แล้วในความรู้สึกนะเพราะรู้สึกว่ากลับมาครั้งเนี้ยก่อนที่จะฟังเพลงรู้สึกว่าเขาไม่น่าจะเล่นใหญ่สักเท่าไหร่เหมือน
เออ
beat เพลงอะจะเน้นแบบว่าเน้นแบบ
อ่ะ เน้น performance
เออประมาณแบบร้องกลางสักเท่าไหร่อะ
เป็น beat เก๋ๆแต่ว่าไม่
ใช่
หนัก ไม่ตึบ
อ่า ใช่อ่ะแล้วยิ่งมาฟังที่เต้บอกว่าเหมือนกับน่าจะมี title track สองอันมีน่าจะมีอันหนึ่งก็เลยคิดว่าอีกอันหนึงน่าจะแบบอีกแนวไปเหมือนกันไง
เออ เป็นไปได้
ใช่เหมือนตอนที่อะไรนะ How You Like That ออกมาก็มีความรู้สึกว่ามันดูใกล้เคียงกับ Kill This Love เหมือนกันนะแต่พอเป็น Love Sick Girl ที่ออกมาเอออันนั้นดูฉีกออกมาจริงๆก็เลยคิดว่าไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดเขาบอกมีอีกเพลงนึงจะเป็นแบบนั้นด้วยหรือเปล่าเพราะว่า
อ่า
How You Like That กับ Love Sick Girl ก็อันเดียวกัน
อยู่ในอัลบั้มเดียวกัน
อืมใช่แต่เขาปล่อย How You Like That มาก่อนซึ่งแฟนคลับหลายคนก็รู้สึกว่ามัน beat มันหนักจริงแต่ว่ามันจริงแต่มันก็จะแอบไปคล้ายกับ
อืม
Kill This Love อะไรอย่างเงี้ยแต่พอว่ามี
อ๋อ
Love Sick Girl ออกมาเห็นว่ามันเป็นอเมริกันไปเลยอะ You wanna Love Sick Girl นั่นแหละเออ
เออ
ก็เลยไม่รู้ยังไงได้ข่าวมาว่าเขาจะขึ้น stage 28เลยนะ นานมาก
ก็เดี๋ยวไปอเมริกาก่อนไง
ชุบตัวก่อนนะ
ไป VMA ก่อน
เออนนไปไหนอะ
อืมอืมไม่แน่ ไม่แน่ใจ
คือผมเห็นตารางงานนะ BLACKPINK จะอัดอินกิกาโยวันที่21ก็คืออัดวันอาทิตย์นี้แต่ว่า stage อะปล่อยอะ28นะ
อ๋อ
เหมือนเป็น feel อัดล่วงหน้า
แป๊บนึงนะขอเช็คแป๊บเพราะว่าเข้าใจไม่ถ้าจำไม่ผิดก็คือเหมือนเขาได้รับเชิญไป
คือช่วงนี้ใช่ไหม
VMA นะ29
อ่า
มีแอร์วันที่29แต่ไม่รู้ว่ามันเป็นไลฟ์หรือว่าถ่ายก่อน
น่าจะถ่ายก่อนเออ อ่ะ by the way ก็เรียกว่าน้องๆก็สำเร็จไปอีกขั้นหนึ่งเนาะก็ได้ขึ้นเป็น first female K-pop ที่ได้ขึ้น
คือ
stage
ใช่ใช่
อืม
ทุกคนเข้าใจว่าทุกคนรอคอยการกลับมาของแม่ค้าทั้งสี่
อืม จริง
ใช่ไหมเหมือนเราจำได้ว่าล่าสุดที่เรา
คนละหนึ่งแบรนด์สองแบรนด์
react ของน้องไปก็คือลาลิซ่า
นซิกก็ใช่ใช่ใช่
อ่า แล้วก็หลังจากนั้น
ซึ่งโซโล่ของจีซูก็ยังไม่มีทีนะ
ไม่มีเพราะ
<laughs> รออยู่
ถ่ายซีรีส์อยู่
เออคือรู้
<laughs> เออ ก็
อืม
ออกมาให้หายคิดถึงแฟนคลับ
ใช่
BLINK ก็คือปั่นวิวกันตาแตกไปแล้วตอนนี้
แล้วก็คิดว่าเดี๋ยวสักพักนึงในงานโคฟอ่ะก็จะมีเพลงนี้เต้น <laughs> จริงเหมือนช่วงนี้แบบไฮเวย์ได้แล้วคุณออกมาก็มีเพลงนี้อย่างเดียว
อ่ะใช่เดี๋ยว
อืม
รอดู challenge ใน TikTok
อ่ะมีอยู่แล้ว
มันก็จะเป็นท่า
ก็จะเป็น Pink Venom Challenge
ไหนนะท่านี้ Pink Venom
ใช่ เด็ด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 แต่ผมเห็นแล้วนะใน YouTube มีคนเริ่มเต้นแล้วนะแกะท่อนฮุกมาเขา
จริงเหรอทำไมเร็วจังวะ
มีทำขึ้นแล้วอ่ะ
เรายังแกะท่าเออใช่เราเพิ่งได้ดูอย่าว่าแต่แกะท่าเราเพิ่งได้ดู
คุณได้ดูเนี่ย เออยังไงก็ฝากแม่ค้าทั้งสี่เอาไว้ด้วยนะครับผมตอนนี้กลับมาทำอาชีพดั้งเดิมแล้วก็คือเป็นศิลปินแล้ว
ใช่กลับมาร้องเพลงแล้ว
นะฮะแล้วก็มาลุ้นกันว่าอย่างที่บอก
อืม
แต่ผมว่าคิดว่า BLACKPINK ไม่น่าจะมาซีเรียสกับถ้วยรางวัลในรายการเพลงเกาหลีแล้วว่าเขาแบบ
คิดอย่างนั้นเหมือนกันคือแค่รู้สึกว่าเหมือน
ไป
น้องกลับมาร้องเพลงเพราะนี่คือสิ่งที่เขารัก
ใช
เรารู้สึกอ่ย่างนั้นนะเออ
อืมแต่ในเชิงธุรกิจก็อีกแบบหนึ่งแหละ
แล้วแฟนคลับก็คือคิดถึงเขา
เข้าใจได้อ่ะ
ปล่อย World Tour ปล่อย Schedule World Tour แล้วนะเตรียมกดบัตรเออ
ใช่ก่อนมีเพลงอีก ไม่ทันหรอกไอ้ยของเราสนามศุภป้าเห็นเขาบอก
ใช่
รู้สึกว่ามัน
ปี 2023
เล็กไปหน่อยหรือปะ
ปี2023 อ่ะ
ก็คือ ก็อีก3-4 เดือนเองนะ นี่เดือน 8แล้ว
เออว่ะเออว่ะ
ของเขามกราด้วยของเราอ่ะก็แค่3-4
เออว่ะ
เดือน
สกิดด้วยนะ
ได้ตามนั้นแล้วเจอกันที่คอนเสิร์ตครับผม
สนามศุภ <laughs> บ๊ายบาย
บ๊ายบาย